ครับ ผู้อัญเชิญพานพุ่มทองนางสาวยุพาพรสกุลศักดิ์ พุ่มเงินนางสาวปิยนุชผู้อินครับ
วิตังเป็นพระไหนยิ้มหวานสิ
นายสหัสปฏิกุลผู้รองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ
ตังยิ้มหวาน
ได้อัญเชิญพานพุ่มสักการะขึ้นเป็นคนแรกค่ะ
ท่านที่สาม นะครับ
ตังยิ้มหวานเร็ว
ประธาน
ยิ้มหวาน
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ทำตาโตเร็วตาโต
อดิเรก
ตาโต
ผู้อัญเชิญ
อุ้ยตาโตไหนยิ้มหวานสิยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
พาน แทน พุ่มเงินครับ
ผมมาก ไหนดูมากก่อนดูมาก
พลตำรวจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ดูตังดูตัง ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อ
นะครับ
ใส่เสื้อเร็วใส่เสื้อ
ทาง
ก่อน
กรรมการเลือกตั้ง
ลิ้นจู่
ท่านธีรศักดิ์
ไม่เอาไม่ลองเธออาบน้ำเสร็จแล้วหนูร้องไห้แล้วไม่ดี
อา ครับ ท่านสถาพรสันติสุข
หนาไปป่ะ
เชิญครับ
อุ้ยนี่มีมดมาเดินไหน
ประธานกรรมการการเลือกตั้งค่ะนายธีรศักดิ์ กรรมสุข
มดเดิน นี่ไง มามามาลูกมาใส่เสื้ออ่ะ เดี๋ยวใส่เสื้อก่อน อ๋อนี่หลุดอ่ะ
รองประธาน
นอนนะป่าอุ้ยดูสิเห็นไหมผู้หญิงสวยๆเขาวางอะไรกัน
รันครับ
โอ้โห
อันนี้ก็ได้
วางอะไรอ่ะ มันแข็งกระเดกกระโดด
ไม่ต้องร้อง อันไหนนี่อันไหนอันนี้อัน
อันไหนอันไหนมีมดมีมด อาม่าเอาออกมีมด เร็วๆเลยอ่ะ เอามา
อันนี้สวยสวยเหมือนกัน
ครับ
นอนนะป่ะง่วงนะป่ะ
ความ
หิวนมมั้ง
ก็เดี๋ยวกินข้าวดิ
นางสาวเจริญพร
ในนั้นน่ะอ๋อ
ชาญสายศิลป์ นางสาวมณี
กินนมไหมลูกกินนมไหมลูก
หมดแล้วยัง
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ไม่ลองไม่ลองไม่ลองลูกไม่ลอง ไม่ลองกินนมไหมอยากนมเหรออ๋ออยากกินนมเหรอโอ้อยากกินนมจังเลย
ดู
พลเอกกะเพราชูศรีได้มอบให้พลเรือเอกณรงค์
มาดูมาดู มาดูนี่ใคร
รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาแทนครับ
ไปมาถึงข้าวไม่ได้กินเลยเด็ก
ผู้อัญเชิญพาน พุ่มทอง
เออไอ้ตาอยู่
โอ้โห ออกแข็ง นี่ไง
เนาะ
ตั้งใส่เกงลูก
โอ้ดูสิ
บอกว่าดีแล้ว
เดี๋ยวนะเศรษฐกิจกำลัง ไปทำไหนนะ
เอาเลยฟันหักเลย
กัดเล็บกัดเล็บ
กัดแม่ให้ฟันหักไปเลย
กัดเล็บกัดเล็บ
โศกนาฏกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นตามแนวตอนล่างขั้วโลก
ไม่ ไม่กัดละ
ในปี 1997
เอาเลยเอาเลย
กัดดิกัดดิ
ประเทศโปแลนด์ น้ำได้เริ่มปรับระดับขึ้นกลางเดือนกรกฎาคมและไม่ได้หยุดเลย
มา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 อุ้มมาอุ้มมาอุ้มโอ
ในรอบพันปี
ฟัน้
หมาย
ใครทำ
จะขึ้นแน่เลย
ถึงความรุนแรงที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้เพียงครั้งเดียวในรอบ
ใครทำหนูใครทำ
1,000 ปีเท่านั้น
หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรนะ ชื่อตังเหรอ หนูกี่ขวบแล้ว นี่ชื่ออะไร ชื่ออะไร ตัง
ตั้งพูดเสียงดังๆเลย
ตังชื่ออะไร
ตัดเล็บแม่มันจะตัดเล็บ มันเก่งใจหามันจะตัดเล็บ
ตัดเล็บให้ป้าป๊า หนูชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร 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 อันไหน
อันนี้
หนูชื่ออะไร
เนี่ย
ตัดไม่เป็นหรอก เอามาให้แม่ มาตัดเลยเอามา น่าฟังเก่ง
ร้านอาหารครู ซีฟู้ดไทยจีนในราคา บางมดและรามอินทรา เช้าถึง5 ทุ่มทุกวัน 86.9
โอ้โห
เออถ่ายตังร้องไห้นะนะ
โดย ยา สะอาดง่ายสบาย จำหน่ายที่คาฟูโช มาตรฐานใหม่ของระบบฟอกอากาศกำจัดกลิ่นกับเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์สลิม
โอ้โห
นาตังไม่ร้อง
ราคามิตรภาพ ไทย ผสมสมุนไพรแท้
จะเอ๋นะจะเอ๋
กลิ่นและความ
จะเอ๋ใครอ่ะ
คุณค่าจากสมุนไพรไทย มีจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้า
เอ๋ครับโอ้โอ้
ชั้นนำทั่วไป โทร 746-5910 และมิสเตอร์บัคคิลเลอร์เครื่องดักยุงและแมลงอเนกประสงค์มิสเตอร์บัค
เฮ้ย
สินค้าเพื่อสุข